คำเตือนเกมนี้มีแสงแฟลชไลท์คุณต้องการเอาออกไหม อ่านไปเอง เอาไหม ไม่เอาอ่ะ อ่า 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 ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมเองเจอรี่ และวันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' on Mobile ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า Sunday มันจะเป็นแฟนเก่าของแคโรนะครับ ซึ่งเพจที่ผมไปดูคลิปเขาบอกเนี่ย วงคลิป
นะครับน้องซันเดย์เนี่ยเขาเป็น non binary นะฮะ non binary คืออะไร non binary มันเป็นลักษณะอัตลักษณ์ทางเพศนะฮะก็คือแต่ละปกติเนี่ยมนุษย์เราจะมีการกำหนดเพศโดยสังคมใช่ไหมเป็นเพศหญิงหรือเพศชายใช่ไหมครับแต่ว่าน้องซันเดย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็น non binary ก็คือไม่ใช่ทั้งผู้ชายแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงนะฮะหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงตลอดเวลาหรือเป็นผู้ชายตลอดเวลานั่นเองครับอาจจะผสมผสานระหว่างสองเพศนะฮะ
เป็นไง มีใครเข้าใจไหม โอเค เข้าเริ่มเกมมาเลย ใครที่อยากเล่นลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปและเพิ่มการตัดต่ออะไรด้วย ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้ ผมลงคลิปตัดต่อสั้นๆเอง เข้า Story Mode โอ้โห ถือว่า mod นี้เข้ากับมือถือเราได้ดีมากเลย mod นี้เข้ากับมือถือเราได้ดีมาก ไป แต่แอนิเมชันบางส่วนจะเอาออกไปเพราะว่ามันน่าเพื่อจะให้เข้ากับมือถือแล้วมั้ง
And then she went on and on about historical materialism, then fell asleep on the sink.
อ่า แอนิเมชัน ก็ ปกติดีไม่ช้า
Wow, some housemate.
Be quiet though, they should be asleep right now.
Asleep? At four in the afternoon?
Yeah, it's weird. Anyways, you trying to watch Hamilton?
Ooh, I love Hamilton.
Sunday hates it, says it's glorifying slave owners. Like, when was it the founding fathers even
Yo, so do I just, uh...
Oh no, yeah, make yourself at home.
Alright, cool, cool.
Oh, shit!
My bad. Did I wake you?
No. Hey, you're that famous ex-rockstar's daughter's boyfriend, right?
<laughs> Word gets around, huh?
Yeah. <laughs> Can I ask you a huge favor?
Yeah, sure, homie. What you need?
So my band is performing tonight, and my co-vocalist broke their pelvis and they need a replacement.
คลิปนี้ผมจะแปลนะ แต่ ใช้ เวลานานหน่อย
Was kinda hoping you could replace them.
Yeah, I think I might be up for the task. What songs y'all got?
Come to the garage. I'll show you.
ไปเริ่มเพลงแรก ยังหลับอยู่ชอบหลับเหลือเกิน Sunday นะ เอาละ ไอคอนเขายังไม่ได้ทำเลยนะ ดูดิ อ้าว เสียง ถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะครับเพราะเกมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อ๋อ อ๋อเสียงดังเกิน ฮะ ไป เริ่ม ไปเพลงต่อไปเลย เกือบลืมพูดแล้วไหมล่ะ โอเคเพลงสอง ผมชอบเพลงสองมากเลยโอ้ย ได้ก็ โอ้ยหยุดที ดังเกินไปแล้ว โอ้เบสเข้าไป เดี๋ยว
Three, two, one, go!
อ้อ โอ้ยกีตาร์ กีตาร์ฮีโร่ว่ะ โอ้โอ้โอ้อะอะอะโอ้ยดังเกิน โอ้โหโน้ตยาวดูดิมันขึ้นไปอยู่อะไรข้างบนนู่น โอ้ยมันเยอะมาก เออ
Goodness, keep it down.
เอาเสียงลงหน่อย จบ โอเค ก็คลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ กับ Mod Sunday บนมือถือนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วย และขออภัยที่แปลไม่ถูกด้วยนะครับ ถ้าแปลไม่ถูกก็ขออภัยด้วย เพราะว่าใช้เครื่องแปลภาษาจาก Google โอเค แค่นี้แหละ บาย ทุกคนครับ ผมลืมบอกไปว่ามีเพลงลับด้วย เข้าไปที่ Free Play แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดจะมีคำว่า Manage ซึ่งเพลงนี้ถ้าใครเล่น Tricky น่าจะรู้ ซึ่งคำว่า Manage ชื่อต่อจะเป็น Combat จะเป็นแอนิเมชันแนวต่อสู้แบบบ้าคลั่งเลยนะครับ เป็นแอนิเมชันที่แบบได้รับนิยมมาก smooth ดี ตัวละครกากหน่อยแต่ smooth ดี การเคลื่อนไหวนี่โคตร smooth โอเค เริ่มเถอะ Go. โอ้โอ้ย ได้ชิด ทำไมกดพลาดวะ โอ้โห เสียงโคตรปีศาจเลย โอ้ โอ้ย วู้มิดไปยี่สิบห้า อ้าว บอก stat การเล่นด้วย ซิงไปสามร้อยเจ็ดสิบหก กูดพลาด เฮ้ย bad สิบห้า พลาดไปยี่สิบห้า โอเค แล้วตอนเล่นแบบ story ทำไมไม่บอกวะ เอาละ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ คลิปครั้งนี้นี่ เราก็จบไปด้วยเสียงอันสุดระหึ่มของ Sunday กัน